ฮะ
เว้าเลย หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหกเพิ่นว่า
หนึ่งเก้า
ศูนย์เก้าหก
ตัวใดลูกตัวใดลูกมื้อนี้ตัวใด เอาไว้รุ่นอันวันที่สิบเจ็ดเลยบ่ หรือว่าสิเอาแต่อันรายวันซื่อๆ ผู้กินกาแฟก็มีวะเนี่ย หกเก้าว่าได้เปรียบ
ที่หนึ่งมันบอกศูนย์หกเก้า
เลยเปรียบเลขอาจารย์นะก็ว่า
เมื่อวานนี้
หันหัว อาจารย์เขานั้นเขาว่าหมู่บ้านเขาไปอันทำบุญ
ตัวใดทำไม
อาจารย์บอกว่า เอาเด้อนำสูบแม่บ้านเนี่ยกอกอหันหัว
ก็กอหันหัว เยอะกะเก่าหกหกเก้าแล้วเนาะก็กอหันหัว อาจารย์ทางใดเลยทำไม
พวกเล็กอาจารย์มาคุยกัน
เลขใหญ่บ่
เออเลขใหญ่
เออเข้าไปเข้ามาปีใหม่อันติ
ว่าได้หกเก้าเก้าหรือเก้าเก้าหก
อืมเขาจะมาสี่เก่า
กกหันหัว
อืมก็กอหันหัวเออเก้าหกเด้อบักผู้ผามันก็มันเว้าแตะงวดก่อนยังบ่ออกอยู่เก้าหกอันเฮาทารุ่นงวดนี้
สี่เหลี่ยมนี้เลย
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่นะ
สิบเจ็ดสิบแปดนี่เนี่ยเขาว่า
อืม
เจ็ดสิบแปด
ปากแดงที่น่ะ